ใครหัวครับป้อจ๋า
ปากเสียปากเสีย ว่าจะ
ดูหนังครับ
ดูหนังแล้วเหรอ
เจ๊ เจ๊ โอ้ย
เนี่ยมันติดกันหมดแล้วเนี่ย
ไอ้
ทำให้
พี่เอาหมากฝรั่งมาติดผมเขาเหรอ ไม่ดูหนังกับเขาเร็ว
ไหนขอดูหน่อย ไอ้ สนุกมากเลยเหรอ อย่านอนแล้ว ดูหนังก็ดูไป
เมีย
อะไร
เดี๋ยว อย่าห้ามโจ๊กหัวน้องอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับปอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งทำการแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับทุกคนคือตอนนี้ปอนก็ได้หายไข้เรียบร้อยแล้วนะฮะปอนขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่เป็นห่วงแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนคือวันนี้นะฮะปอนจะมานอนดูซีรีส์เกาหลีนะฮะโดยที่ปอนจะไม่สนใจพี่อานนท์นะครับเราจะมาดูกันว่าพี่อานนท์เขาจะทำยังไงนะฮะเมื่อปอนไม่สนใจพี่อานนท์นะครับสำหรับใครนะฮะที่มีซีรีส์เรื่องไหนแนะนำนะฮะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับปอนจะตามไปดูนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวนะฮะเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่พี่อานนท์ขึ้นมาบนห้องนะฮะเดี๋ยวปอนจะแอบตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับโอเคทุกคน เนี่ย
อะไร
อย่ากวนเขา
ทำไรอ่ะ
ดูหนังครับ
ดูหนังแล้วเหรอ
นอนดี
เรื่องอะไรอ่ะ
ๆโฮมทาวช้าช้าช้า
ไม่รู้จักสนุกเหรอ สนุกมากเลย
นอนดีๆมันขัดหูขัดตาเขาอ่ะ
นอนดีๆนี่ไง ก็นอนกอดหน่อย ผมยาวแล้วนะเนี่ย ไปตัดผมไหม
ดูผมตัวเองเถอะ
ก็ตัวเองไม่ตัดให้เขาอ่ะ ผมเขาก็ยาวสิครับ
พี่อยากชวนเขาคุยเขาดูหนังอยู่
ไม่คุยก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหนีเลย
ไปเลย
ไม่ง้อเหรอ
ไม่เจอ ไม่เจอ เจ๊
ผมก็แข็ง
โอ้ย อ้าย
เนี่ยมันติดกันหมดแล้วเนี่ย
ไอ้
เขากำลังทำให้เนี่ย
พี่เอาหมากฝรั่งมาติดผมเขาเหรอ
ทำไม
เดี๋ยวอ้อยอ้อยอ้อยบีใช้สองมือกา
ผมติดกันแบบนี้อ่ะ
ใช้สองมือไงเจ๊แม่
ทำไมผมติดกันแบบนี้อ่ะ
ก็บีอ่ะทำเขา
ตรงไหน แล้วหวีผมไปไหน
มาดูหนังกับเขาเร็ว
ให้ดูใครจะไปดู รู้เรื่องดูครึ่งตอนแบบเนี้ย จะดูไปก่อนเลย ทำไมผมแบบพันกันแบบนี้เนี่ย เป็นปมเป็นปมเลย เครื่องหนีบผมอยู่ไหน โอ้ยเจ็บ
อืม
คุยก็ไม่ได้ ดูหนังก็ดูหนังไปเลย ไหนขอดูหน่อย อ้าย สนุกมากเลยเหรอ เขาง่วงเลยขอนอนหน่อยนะ สนุกมากเลยเหรอ
มาหวานเข้า มาหวาน
เขากวนตัวตัวก็โกรธเขา
มาหวานกันแน่ หอม หอมอีกหอม100 ทีเลย
กัดหูด้วย กัดหูหน่อย กัดหูหน่อย กัดเลยกัดเลยกัดเลย อะไร กวนก็มาว่าให้ไม่กวนก็ว่าให้
เอาแว่น เอาแว่นให้หน่อย
จะเอายังไง
เอาแว่นให้หน่อย
แล้วไม่เป็นไหน แล้วเอาแว่นทำไม ใส่แว่น
เมียนี่มานั่งดีๆนะ อ๋อเข้าหูแล้วไอ้
เอาแกล้งทำไม หงุดหงิดอะไร เขาง่วงนอนอีกแล้วเหรอ ขยับไปหน่อยสิ
ไปฮะ
ขยับไปหน่อยสิ อย่านอนแล้ว ดูหนังก็ดูไป
อุ้ย
อะไรเนี่ยเล่นแรงจัง เล่นแรงก็ไม่ได้
เบียร์มันเบียร์มา มา เมีย
อะไรหยุด
เดี๋ยว อย่าทำโจ๊กหัวน้องอ่ะ
A few moments later.
ระดับไป อะไรก็ไม่รู้
โอนตังค์ให้เขาเขาอารมณ์ดีเลย
ไม่ตังค์ให้
แบงค์ไหน ไปไอ้กินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
กินข้าว ปลุกเขาตื่นสิ ไปกินข้าว
อะไร กินข้าวไหน ใครหัวครับป้อจ๋า
ปากเสียปากเสียพูดจาไม่สุภาพเลย
ส้มปล่อย
พูดจาไม่สุภาพเลย
A few moments later.
ตัวถ่ายไว้เหรอ เฮ้ยตัวกดถ่ายไว้เหรอ
ไม่รู้
แล้วใครกดถ่ายอ่ะ
ไม่รู้ตัวเองนั่นแหละ
ดูสินี่มันกระพริบแดงนี่แปลว่ากดถ่ายนะเนี่ย
อ้าวเหรอง่วงแล้ว
มีคนแอบถ่ายคลิปวะเนี่ยบ๊ายบาย
ไม่ได้ถ่าย
บ๊ายบายครับทุกคนมีคนแอบถ่ายคลิปนะครับตัวใช่ไหม
ไม่ได้ถ่าย
หลักฐานมันฟ้อง
ไม่ได้ถ่ายเลย
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ